ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องสงบกิเลสเป็นเหตุแห่งความสุขโดยพระมหาชาญชัยพรหมปฏิโถวัดเทพลีลากรุงเทพมหานคร
ขอเจริญสุข สวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการปาฐกถาธรรม ในวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ท่ามกลางแสงแรงกล้า ยังมืดมิด ท่ามกลางจิต ที่สงบและสดใส ท่ามกลางป่าภูเขา รำเนาภัย ท่ามกลางภัย ให้สงบ พบพระธรรม วันนี้ วันอาทิตย์ ท่านทั้งหลายได้ฟังธรรม ฟังปาฐกถา เพื่อให้รู้ทิศทางของชีวิต แต่บางครั้งชีวิต ก็มีปัญหาอุปสรรคมรสุมพาพัด จากหลายทิศหลายทางหลายอย่างหลายประการ บางครั้งฝุ่นก็เข้าตา ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ตาที่มองไม่เห็น ย่อมไม่เห็นทางที่จะไป จิตที่มืดบอด ย่อมไม่สามารถ เห็นแสงสว่าง คือปัญญานำพาตัวรอด ย่อมเป็นความมืดมิดที่ยิ่งใหญ่ ย่อมเป็นความอลเวง สับสนอลหม่าน ยิ่งกว่าฝุ่นเข้าตา ยิ่งกว่าน้ำขุ่นขุ่น จะทำอย่างไร ลำดับแรกอาตมาภาพ อยากจะให้พวกเรานั้น ได้ทำใจ ฟังพระธรรมในวันนี้ ในหัวข้อ สงบกิเลส เป็นเหตุแห่งความสุข ในทางพระพุทธศาสนานั้น ได้สอน ว่าความสงบ วงเล็บจากกิเลส เป็นความสุข อย่างยอดเยี่ยม อย่างที่ไม่มีอะไร มาเสมอเหมือน ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบ ไม่มี ความสงบ มีสงบกาย ทางกายทางวาจา และก็สงบใจ สงบใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ท่านทั้งหลาย เวลาที่จิตใจของเรา ที่อยู่ อาศัยบนโลกมนุษย์แห่งนี้ ย่อมจะมีสิ่ง ที่เข้ามาในชีวิต เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดา สามัญของโลก อยู่คู่กับโลก อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าใคร รวยดีมีจน ไม่ว่าจะเป็นปุถุชน หรือแม้กระทั่ง พระอรหันต์ นั่นก็คือโลกธรรมแปดประการ โลกธรรมแปดประการนี้ ย่อมเกิดมีกับทุกผู้ทุกคน โลกธรรมแปดประการนี้มีอะไรบ้างท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูสิว่า คนเรา โลกธรรมคู่ที่หนึ่งมีลาภเสื่อมลาภ หมายความว่าบางครั้ง เราก็มี สิ่งของใช้ บางครั้ง ก็ขาด เวลาได้ ธรรมดาก็ดีใจ เวลาเสีย ไม่พอใช้ ก็ลำบาก หากว่าเราเวลาได้ เราประมาท เวลาเสีย เราก็ประมาทประมาทอย่างไร เวลาที่เราได้ เราดีใจจนประมาท ประมาทในทรัพย์สินเงินทอง ก็ไม่รู้จักใช้ ใช้ไม่เกิดประโยชน์ แต่หากว่าขาด ไม่พอใช้ ถ้าเราไม่พอใจ ก็อาจจะกลายทำให้ใจนั้นโลภ อยากจะได้ จนกระทั่ง ไม่เหลือความเป็นธรรม ในจิต คิดแต่อยากจะได้ จนกระทั่ง ไปทำร้ายไปฉกชิงวิ่งราวเพื่อให้ได้ทรัพย์มาเพื่อให้ได้ลาภมา ไปคดไปโกงไปคอร์รัปชัน ท่านจึงสอนให้เรา เข้าใจ เข้าใจใน ลาภ และการเสื่อมลาภ การมีและไม่มี ทรัพย์สมบัตินั้น หากว่าเราสงบ ใจได้ ภาษาพระบอกว่าไม่ให้ยินดียินร้าย แต่จะให้ชัดๆสำหรับคนทั่วไปก็หมายความว่า ไม่ว่าเราจะดีมีจน มีหรือไม่มีก็ขอให้มีสติ ในสถานะเช่นนั้น มีสติสติจะรักษาใจให้สมดุล รักษาใจให้สมดุล ไม่ให้ล่องลอย เหลืองประมาท หรือไม่ให้ขาด ไม่ให้ตกต่ำจนเกินไป นี่โลกธรรม คู่ที่หนึ่งก็คือลาภเสื่อมลาภ คู่ที่สองนั้นก็คือ ยศอำนาจกับเสื่อมยศ คือบางที บางคน สิ่งที่เราต้องการก็คืออำนาจ อยากมีอำนาจอยากใช้อำนาจ เพื่อให้เป็นไปได้อย่าง ดังใจ ดังประสงค์ หากว่ามีมีอำนาจแล้ว ก็ต้องยอมต้องทน นั้นคนเหล่านั้น เวลามีอำนาจ ถ้าประมาทก็ใช้อำนาจ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ใช้อำนาจไม่ถูกต้องใช้อำนาจในทางที่ผิดในทางที่ทุจริต ที่ไปเบียดเบียนคนอื่นทางกายวาจาทางทรัพย์ทางคู่ครอง ทางสติปัญญา ฉะนั้นการที่ คนเราเกิดมาแล้วมีอำนาจ หรือเสื่อมจากอำนาจ มียศหรือเสื่อมยศนี้ จึงเป็นธรรมดาของโลกที่เราจะต้องมีสติ ไม่มีใครไม่ต้องการอำนาจ แต่จะมีอำนาจอย่างไร ที่ได้ประโยชน์ ใช้อำนาจอย่างมีสติ ถ้าไม่มีอำนาจ จะขึ้นสู่อำนาจ ที่ถูกต้องชอบธรรม ได้อย่างไร ต้องอาศัยสติทั้งนั้น เพราะสตินั้นรักษาสมดุลของจิต มีความสงบในจิต และเมื่อเรามีสติ ปัญญาก็ตามมา เมื่อเรามีปัญญา เราก็สามารถที่จะ ใช้อำนาจในทางที่ถูกต้อง หรือเมื่อเวลาที่หมดอำนาจ เราก็สามารถที่จะ ทำใจสงบใจได้ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน หรือ ไม่ ขวนขวายพยายาม จนเกินไป หรือใช้ ความไม่ถูกต้อง เพื่อรักษา อำนาจไว้ หรือเพื่อแสวงหาอำนาจ ฉะนั้นโลกธรรมข้อที่สองก็คือมียศเสื่อมยศ โปรด ใช้สติ ในการอยู่กับโลกธรรม โลกธรรมคู่ที่สาม โลกธรรมคู่ที่สามก็คือ สุขกับทุกข์ เวลาที่เราสุขสบายสบายกายสบายใจ เราก็ไม่ประมาท บางคนมีความสุขกายสบายใจ ก็ประมาทเลินเล่อ อาจจะรักษาความสบาย กายสบายใจไว้ไม่ได้ หรือ ประมาทเลินเล่อเมื่อความสบาย หายไป อยากให้ความสบายนี้อยู่ยั่งยืน โดยไม่คิดว่าโลกธรรมเป็นของอยู่คู่กับโลก มีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา คือทุกคนจะต้องเจอสองขั้วนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง เราจะมีสติรักษาความสมดุลได้อย่างไร เพราะเมื่อไม่มีสติในการอยู่กับโลกธรรม ย่อมเดือดร้อน แม้สบายกายสบายใจ ถ้า ไม่มีสติ จิตใจ ยึดมั่นถือมั่น ก็เกิดความเดือดร้อน หรือบางครั้งเวลาที่เสื่อม ลงกลายกลายเป็นทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมา เราทำใจไม่ได้ ก็ต้องทนทุกข์ แต่ถ้าทำใจได้เราก็ไม่ต้องทน เราก็ รับ ทุกข์ได้ ยอมรับได้สามารถปรับใจปรับกายได้ ใช้สติหาทางออกบอกทางได้ เมื่อทุกข์ดับไป ก็กลายเป็นสุข แต่ความสุขนี้ เป็นของที่ ไม่มีอยู่จริง แต่ความทุกข์มีอยู่จริง มีอยู่จริงอย่างไร เพราะสุขทุกข์เป็นของอยู่คู่กับโลก และความทุกข์นั้น เป็นความจริงอันประเสริฐ ก็คือปัญหาอุปสรรค ไม่ทุกข์กายก็ต้องทุกข์ใจไม่ทุกข์เรื่องนู้นก็ทุกข์เรื่องนี้ ถ้าหากว่าเรามีสติปัญญา ดับทุกข์ได้ก็กลายเป็นความสุขและความทุกข์ใหม่ ปัญหาใหม่ ก็เกิดขึ้นเป็นอย่างไร เหมือนเราเกิดมานี่เราก็ต้องหิว ต้องเข้าห้องน้ำต้องหนาว เราก็บำบัด นะหิวก็ทานก็รู้สึกมีความสุข แต่จริงๆในการใช้ชีวิต เราก็ต้องอยู่กับความทุกข์อยู่ร่ำไป ความทุกข์นี้เป็นอริยสัจสี่ที่มี อยู่จริง ไม่ได้อิงนิยาย ความสุขนั้นไม่ได้มีอยู่จริงแต่เป็นสภาวะหนึ่งที่ เราแก้ปัญหาได้เราแก้ทุกข์ได้ก็เกิดภาวะสุข นั้นสุขจึงไม่มีใน อริยสัจสี่มีแต่ทุกข์มีแต่ปัญหา นะ แต่ความสุข ที่เราเรียกว่าสุขนั้นก็คือภาวะดับทุกข์ ภาวะดับทุกข์ ที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยเขาเรียกว่านิโรธ คือความดับทุกข์ และถ้าดับทุกข์ ในใจ ก็เรียกว่าความสงบ จะมีสภาวะสงบสภาวะเย็น สภาวะไม่วุ่นวาย สภาวะสมาธิ ใจมีความหนักแน่น เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากสามารถที่จะไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมทั้งแปด ฉะนั้น สุขและทุกข์นี้ จึงเป็นโลกธรรมที่อยู่คู่กับโลก ที่ เราจะต้องรับให้ได้ ประการคู่สุดท้ายคือ สรรเสริญนินทา แน่นอนการอยู่กับสังคม ก็ย่อมมีสรรเสริญ มีนินทาไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะดีหรือชั่วก็แล้วแต่ ย่อมมีสรรเสริญมีนินทา หากว่าเราขาดสติ ก็อาจจะวุ่นวายเพราะคำสรรเสริญ อาจจะไม่ถูกใจเพราะคำนินทา แทนที่จะพิจารณา ด้วยสติปัญญา เราก็ ขึ้นขึ้นลงลง เหมือนน้ำขึ้นน้ำลงตามกระแสของ สรรเสริญและนินทา เกิดความโมโหโกรธาเกิดความลำเอียง นะถูกประจบสอพลอก็รู้สึก แม่ มันรื่นมันยิ้มหัวเราะร่าเริงแต่พอถูกนินทาว่าร้าย ก็ไปไม่เป็น สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือให้ทำใจมีสติปัญญา ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นแล้วองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงสรรเสริญ ความสงบ ว่าเป็นความสุข ที่ ไม่มีอะไร ที่จะเปรียบได้เสมอได้ เพราะความสุขใจ การทำใจการมีสติปัญญา ย่อมนำพา ไปสู่ความสงบอย่างสูงสุด คือพระนิพพาน พระนิพพานนั้น คือ สงบสงัด ปราศจากกิเลสอย่างเด็ดขาด แต่พวกเราเราท่านท่านปุถุชนคนธรรมดาที่ยังฝึกฝนฝึกหัดอยู่นี้ ก็อาจจะมีความสงบ เป็นบางครั้งบางคราต้องฝึกฝนอยู่เรื่อยๆเวลาที่เราวุ่นวาย สับสน หาทางออกบอกทางไม่ได้ รู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์ รู้สึกสับสน พุทธองค์จึงทรงให้เรา เจริญสมถะ วิปัสสนา สมถะก็คืออุบายสงบใจ วิปัสสนาก็คืออุบายเรืองปัญญา จิตใจเราสงบแล้วเราจะถึงจะเห็น ปัญหาเห็นทางออก ฉะนั้นการเจริญ สติปัญญาจะต้องอาศัยสมาธิคือความสงบใจเป็นพื้นฐาน ที่สำคัญ ท่านทั้งหลาย ง่ายๆเลยในการฝึกเจริญ ความสงบ เพื่อให้สมาธิเกิดขึ้น เรียกว่าฝึกสติ ฝึกกรรมฐาน อันดับแรก ให้เรา อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ลมหายใจที่ปกติ ถึงเวลาก็หายใจเข้าถึงเวลาก็หายใจออก เราลองสังเกตลมหายใจหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ โดยที่ไม่ได้บังคับ ให้มีสติและลึกรู้อยู่กับลมหายใจ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ใจ ไม่สงบ ความวุ่นวายเกิดขึ้น ลมหายใจย่อมแปรเปลี่ยน อาจจะเร็วบ้าง ช้ามากๆบางคนเกือบที่จะกลั้นหายใจ เพราะความวุ่นวายเพราะความเครียดเพราะคิดหนัก คิดไม่ออก สับสน แต่เมื่อเรามาอยู่กับลมหายใจ จากที่ ลมหายใจไม่ปกติก็เริ่มเข้าสู่ปกติ เมื่อเราเข้าสู่ความเป็นปกติ เราก็จะเข้าถึงความสงบ เพราะ ปัจจุบันนั้น เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ในตัวของมันเอง เป็นสิ่งที่รักษาสมดุลในตัวของมันเอง ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะเข้าถึงธรรมชาติ นั่นก็คือเข้าถึงความสงบนั่นเอง นั้นเบื้องต้นให้เราอยู่กับลมหายใจ จนกระทั่งรู้สึกสงบ เวลาสงบนั้นเราจะรู้ได้ยังไง เป็นธรรมชาติของความเย็น เป็นธรรมชาติของความอิ่มเอิบเบิกบานใจ ลักษณะ ที่แสดงออกมาเช่นอาการของปีติ เป็นผลที่จิตใจสงบแล้วจะเกิดอาการปีติขึ้นมา ความฟุ้งซ่าน คลายหายไป ความอิ่มเอิบเบิกบานใจเข้ามาแทน นั่นเรียกว่า ความสงบทางใจ เมื่อความสงบเกิดขึ้นมาแล้วเราก็พิจารณา เห็นเหตุและผล เข้าใจโลกตามความเป็นจริงคือเข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอนทนในสภาพเดิมไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงก็คือ มันไม่เป็นดัง อย่างถาวร มันแปรเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยที่มากระทบ ไม่มีตัวเราของเราไม่มีตัวกูของกูอยู่ในนั้น เรียกว่า อนิจจังไม่เที่ยง และทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นเพราะว่า มันเป็นของธรรมชาติมีเหตุมีปัจจัยจึงเกิดขึ้น แม้แต่กิเลสก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง บุญก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งกุศลก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอกุศลก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเมื่อเราแยกแยะแล้ว ปัญญาก็เกิดขึ้น เมื่อเราแยกแยะบ่อยๆปัญญาเกิดขึ้นบ่อยๆจิตของเราก็พัฒนา จิตของเรา ก็เข้มแข็ง ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบ จิตก็จะไม่ขุ่นมัว จิตก็ไม่กระเพื่อม จิตก็จะเกิดความสงบได้ง่าย ความสงบก็เกิดได้นานขึ้นเข้มแข็งขึ้น สมดังที่พระอาจารย์ ได้ ยกขึ้นไว้ เป็น นิเขปบทเบื้องต้น ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ดังบรรยายปาฐกธรรมมาวันนี้ก็ขอให้เจริญพรญาติโยม ให้เจริญด้วยความสุขความเจริญด้วยสติปัญญา รักษาความสงบในใจ แล้วเราจะพบความสุข อย่างยั่งยืน ในชีวิต และเป็นเป้าหมายอย่างสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ก็คือบรมสุข คือการสงบอย่าง สูงสุดนั่นก็คือพระนิพพาน เรื่องของสมาธิ ทำอย่างไรให้สงบ ทำอย่างไรให้จิตใจตั้งมั่น ไม่ใช่ข่าวโคมลอยข่าวลือข่าวไม่จริงกระสับกระส่ายจิตใจ หวั่นไหวไปตามๆกัน เราก็ต้องหาวิธี ส่งเสริมให้จิตใจเป็นสมาธิให้จิตใจตั้งมั่น ให้จิตใจแน่วแน่ จึงต้องมีศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมใจ เพื่อให้ เกิด ความมั่นใจในการที่เราจะอยู่ร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ก็ต้องศึกษา ไม่มีวันที่สิ้นสุดเหมือนกัน เพราะเราอาจจะสงบ ได้ในวันนี้แต่มีเหตุปัจจัยอย่างอื่นมากระทบเช่นไวรัสโควิดเป็นต้น เราก็อาจจะ กระสับกระส่ายฟุ้งซ่านใจ ไปตามๆกัน สังคมชีวิตของเราก็อยู่ลำบาก ก็ต้องหาวิธีในการมาศึกษาว่าจะทำอย่างไรให้จิตใจ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แม้ความตายจะอยู่ข้างหน้า เราก็ ไม่ เกิดความ หวั่นไหวใจเสีย มีความ มั่นคง มีความไม่เสียสติ ยังรักษาตนประคับประคองตนได้ แม้คนที่ ป่วยไข้ไม่สบายในวาระสุดท้าย ก็ยังสามารถ มีจิตใจที่มั่นคง ความตายอยู่ข้างหน้าแท้ๆก็ไม่หวั่นไหว นี่ก็เพราะว่ามีปัญญามีวิธีการ และประการสุดท้ายควรที่จะศึกษานั่นก็คือเรื่องของปัญญาศีลสมาธิปัญญา ต้องแก้ไขปัญหาการอยู่ร่ำไป ก็ต้องใช้ปัญญา ถ้าแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรง ด้วยความโลภด้วยความโกรธหรือความหลงผิด คิดไปต่างๆนานามัน ก็หลงทิศหลงทาง นั้นเรื่องของสิกขานี้ให้เราตระหนักให้เราเคารพ อยู่เสมอ เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นมงคล เราจะแก้ปัญหาต่างๆเราก็ต้องศึกษา ไม่พ้นเรื่องสามเรื่องนี้ก็คือศีลสมาธิปัญญา อย่างเรื่องของศีลก็ศีลห้า อย่างเรื่องของสมาธิก็ มีจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน สงบ แม้เหตุร้ายเกิดขึ้นก็สงบจิตสงบใจได้ กล้าเผชิญ กับปัญหานั่นแสดงว่า สมาธิดี และมีปัญญาหาทางออก บอกทางแก้ ไม่ได้ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด ไม่ใช้อารมณ์หลง ไปตามกับแสนิยม หรือโลภเพราะ ลาภสักการะผลประโยชน์ จะต้องใช้ปัญญา และนั่นจะต้องมาจากสติจึงเรียกว่าสติปัญญา ขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องสงบกิเลสเป็นเหตุแห่งความสุข โดยพระมหาชาญชัย พรหมปติโถ วัดเทพลีลา กรุงเทพมหานคร